Protection คือหิน รวบรวมหินแห่งการปกป้องพลังงานลบ เก้า ชนิดเข้าด้วยกันนะครับ มันช่วยเรื่องจิตวิญญาณด้วยช่วยเรื่อง grounding ด้วยนี่คือ smoky quartz smoky quartz จะมีคุณสมบัติในการ ดูดซับพลังงานลบจากเราได้ดีมากๆ โดยเฉพาะพลังงานจากอารมณ์ของเราเอง ลูกต่อมาเป็น Gold Sheen obsidian obsidian สีทอง obsidian ก็เป็นหินแห่งการปกป้องพลังงานลบเหมือนกัน แต่ว่า Gold Sheen จะไปช่วยจักระที่ สาม ด้วยเรื่องเงินเรื่องทองด้วย อันนี้จะเป็น Tibetan black quartz ก็คือควอตซ์ที่มีแร่ดำๆข้างใน คือ jade jade คือถ่านหินลิกไนท์ก็จะช่วยปกป้องพลังงานลบได้ดี หินที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องของการปกป้องคุณไสยต่อมาก็จะเป็น black tourmaline นะครับ black tourmaline ก้อนนี้ ต่อมาก็จะเป็น snowflake obsidian ต่อมาก็จะเป็น rainbow obsidian เห็นไหม จะมีความเป็นแวววาว แต่ละลูกก็จะสีแตกต่างกันไปนะ rainbow อันนี้ก็จะเป็นอีกลูกหนึ่ง Tibetan black quartz นะครับ แล้วก็นี้จะเป็น Shungite Shungite นะครับ Shungite กับ jade หน้าตาคล้ายๆกัน เบาๆเหมือนกันด้วย แต่ว่าดูแตกต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ Gold Sheen อีกลูกหนึ่ง snow อันนี้ก็ smoky quartz อีกลูกหนึ่ง jade อีกลูกหนึ่ง snowflake อีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ black tourmaline อีกลูกหนึ่งแล้วมีไหมดำด้วยนะครับ มีไหมดำด้วย Shungite อีกลูกหนึ่งมั้ง ครบถ้วนแล้วนะครับเก้าชนิดหิน เป็น signature ของร้านเราเหมือนกัน พลังงานดีมาก เราจะสัมผัสพลังงานหินเส้นนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับ มันจะเป็นค่อนข้างพลังงานดีแล้วว่างั้นเถอะนะครับ